สวัสดีครับ วันนี้ก็มีกีตาร์มาแนะนำเหมือนเช่นเคยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Suzuki Threes นะครับ หรือว่า ทรี เอส บางคนเรียกต่างกันนะครับ ก็ผลิตโดยคิโซซูซูกิไวโอลินนะฮะ ตัวนี้ก็ยุค เจ็ดสิบ นะครับ ก็ ผลิตในช่วงนั้นนะฮะโครงสร้างถือว่าดีมาก นะครับ ก็สวยงามนะครับ ลงสาย ziko เบอร์ สิบเอ็ด นะครับ touching สองจุดศูนย์ นะครับ touching สอง มิลนะครับ โครงสร้างดีมาก เป็น all laminate ครับ ไม้หน้า spruce back side rosewood นะครับ ครับ ก็สวยงามมากนะครับ ไม่มีรอยหนักนะครับ ครับผม กับเป็ดก็แต่งใหม่เรียบร้อยนะครับ ครับ สวยงาม ครับ ลูกบิดก็เป็นลูกบิดเดิมจากโรงงาน นะครับ คอก็มีรอยเล็กน้อยนะฮะ มีนิดเดียวนะ จอยแน่นนะครับ ก็ดูในรูปนะครับ ไม้หลังนี่ก็สวยครับ แทบไม่มีรอยนะ ไม้ข้าง ครับ ครับผม ตัวนี้ไม้หน้านะครับ ไม้หน้า จะมีรอยบ้างนะครับ รอยขีดข่วนอะไรพวกนี้ก็ดูในรูปนะ ลองขยายดู นะครับ ตรงนี้ก็มีบ้าง ครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นรอยไม้ช้ำเล็กน้อยนะ คือสมัยก่อนอาจจะโดนกระแทกเล็กๆนะครับ ผิวแลกเกอร์ แล้วก็ พอนานๆไปมันมันมันก็จะกลายเป็นสีดำนะ ก็รอยพวกนี้ก็น่าจะเป็นมาตั้งแต่ ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีครับ ก็ไม่เยอะนะครับ เล็กน้อย ครับบิดก็เป็นบิดเดิมจากโรงงานนะ ก็สวยงาม ดูในรูปประกอบนะครับ saddle ก็เหลือเยอะมากครับ ตัวนี้ก็จะมีฝ้าที่หัวนิดนึงนะครับ ตรงนี้ครับ มีฝ้าตรงนี้หน่อยหนึ่ง ที่เดียวนะครับ ตรงอื่นไม่มี มีเฉพาะตรงนี้ครับ ถ้าเป็นตัวที่แล้วเนี่ยผมขายไป แปดพันห้าร้อย ตัวนั้นสวยมากนะครับ ไม่มีฝ้าไม่มีอะไรเลย แต่ตรงนี้ก็มีฝ้าหน่อยนึงนะครับ แล้วก็มีรอยจากการใช้งานไม้หน้าที่บอกเมื่อกี้ครับ ก็ตอนนี้ก็ขายแค่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ รวมส่งแล้วก็มีกระเป๋า ผ้าร่มใบหนึ่ง ครับ เสียงถือว่าดีมากครับ ครับ เสียงดีมาก ครับเดี๋ยวฟัง sustain สายหกครับ สายห้า สายสี่ สายสาม สายสอง สายหนึ่ง ครับ sustain นิ่งยาวครับ ครับ ก็ ทั้ง record ทั้งเก่านะครับก็เล่นได้สบายๆนะครับ touching ต่ำมาก ก็ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับก็มาทดลองเสียงได้ที่ร้านโฟร์คมิวสิค สัตหีบ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ